ภาพล่าสุด เงาะกชกร ไม่ออกสื่อหกปีสะบั้นรักพระเอกรุ่นน้อง ยังคงสวยเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนสำหรับนางร้ายหน้าหวานเงาะกชกรนิมากร ปัจจุบันเธออายุ ห้าสิบ ปีแล้วโลดแล่นอยู่ในวงการมานานมาก มีผลงานออกมาให้แฟนๆ ได้ติดตามชมอยู่ตลอดเลยแม้ว่า อายุใกล้จะขึ้นเลขห้าแล้วก็แต่ก็ยังมีผลงานออกมาให้ได้ติดตามส่วนใหญ่ เจ้าตัวจะได้รับบทเป็นแม่ ของนางเอกนางร้ายถึงจะได้รับบทบาทเป็นคุณแม่แล้ว ในชีวิตจริงเธอยังสวยมากๆเลยทีเดียว แถม หุ่นของเธอก็ยังแป๊ะปังมากอีกด้วยยิ่งอายุเยอะยิ่งสวยแซ่บขึ้น หากจะเล่าย้อนกลับไปเงาะเกิดเมื่อ วันที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่จังหวัดนครสวรรค์ เริ่มเล่นละครโทรทัศน์ เรื่องแรกคือมาลัยทอง รับบทเป็นแม่ของนางเอกกบสุวรรณันท์คงยิ่ง และบทตัวประกอบในเรื่องอื่นๆ เช่น พบมอนเวง จากนั้นจึงเข้าประกวดนางสาวไทย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับตำแหน่งรองอันดับสองจากนั้นจึงมีผลงานต่างๆ เรื่องความรักกับนักแสดงรุ่นน้อง แดนดนัยที่เคยศึกษาดูใจกันในช่วงระยะเวลาหนึ่งเราคบกับ รุ่นน้องอายุน้อยกว่าแต่ว่าเราไม่ได้คบกันเหมือนเป็นความรักมันไม่ใช่เพราะคบกันแค่ช่วงสั้นๆ ก่อนหน้านี้ตัวเองไม่ชอบเด็กเพราะตัวเองเป็นคนทำงานเยอะช่วงยุติบทบาทการแสดงทั้งหมดด้วยการหันไปทำธุรกิจของตัวเองเกี่ยวกับเครื่องสำอางและอาหารเสริมสุขภาพในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้กลับมารับงานแสดงอีกครั้ง ด้วยการรับบทเป็นวารีสราชัยในละครเรื่องดอกบัวขาวทางช่องเจ็ดและรับผลงานต่อกันอีกถึงสามเรื่องด้วยกันได้แก่มนต์รักแม่น้ำมูล เงากามเทพ ฟ้าจรดทราย และอื่นๆ ละครสั้นฟ้ามีตาปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งปัจจุบันแฟนๆ ก็ยังคงเห็นงานการการแสดงละครของเธออยู่เรื่อยๆ บทบาทไหนก็ยังคงตีบทแตกได้อยู่เหมือนเดิม